สวัสดีจ้ะทุกคน เข้าป่าไปด้วยกันจ้ะ พามาเก็บเห็ดหูหนูจ้ะทุกคน ต้นแรกแหกหมานของเราเจอแล้วจ้ะ กลับกล้องกัน โอ้โห นี่จ้ะ งาม งามมาก เก็บ เก็บ โอ้โห ดอกเบ้อเร่อเลยจ้ะทุกคน โอ้โห ดึง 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 นี่จ้ะ อื้อหือ มีอีกสองสามดอกจ้ะทุกคน เก็บเล็กผสมน้อยไปจ้ะ กิ่งข้างล่างนี่ก็มี เราเทิร์นไว้อย่างนี้ นี่จ้ะ นี่ ตรงนี้ก็มีพอให้ได้เก็บจ้ะทุกคน นี่ โอ้ เขายุ่มนั่งเลย ที่เขาเคยขึ้นนั่นแหละจ้ะ แต่งวดนี้น้อยไปหน่อย แต่ก็โอเค เขาคงจะหมดเชื้อเขาแล้วล่ะ ได้มาเก็บสามสี่รอบนึงจ้ะ นี่จ้ะ นี่ก็ต้นหนึ่ง คน โอ้ย แห้งจ้ะ ลม ลมโกกก็แห้งจ้ะทุกคน นี่ เครื่องบินจ้ะ คิดว่าจะไม่มีจ้ะทุกคน ก็มีอยู่ กำลังจะเกิดเลยจ้ะ มีลุ้น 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 นี่แหละ คนเข้าป่าไปด้วยกันชอบเข้าป่าจ้ะ ใครชอบเข้าป่าก็เข้าไปหาดูจ้ะ เห็ด อู้ เห็ดหูหนูจ้ะช่วงเนี้ย เราต้องเข้าไปใน ถ้ารู้จักต้นพวงชมพูอะก็โออะจ้ะ แล้วก็ต้นนี้ที่ต้นโอ๊กอะ ต้นบีชอะจ้ะ เขาจะเกิดอยู่กับต้นบีช ต้นพวงชมพูอะจ้ะ แล้วก็ต้นเบียร์ขึ้นอย่างเงี้ย ก็ลองไปหาดูเอากันนะจ๊ะ โอ้ นี่จ้ะ ลุย เหนื่อยจ้ะ หอบแฮกแฮกแฮก ลุยป่าฝ่าดงหนามราสเบอร์รี่ โอ้ย มันคมจริง โดนไปหลายฉาก อู้ ทุกคนสายตาไปเห็นไอ้ต้นนั้น เยอะ แล้วจะเข้าไปเอายังไงนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ดูตรงนี้ก่อน โอ้โห อยู่ในป่า นู่นนะจ๊ะ ดงแบล็คเบอร์รี่ ดงราสเบอร์รี่จ้ะ จะไปเอาไงได้เนี่ย โอ้ย เห็นดอกเบ้อเร่อเท่อเลย เดี๋ยวหาวิธีก่อนจ้ะทุกคน ทุกคนดูนั่นจ้ะ เต็มเลย บุกดงมาได้แล้วจ้ะ นี่จ้ะ อยู่ในดงหนามราสเบอร์รี่จ้ะทุกคน เดี๋ยวสอยลงมาจ้ะ ไม่ถ่ายให้ดูจ้ะ ทุกคนนี่จ้ะ เก็บได้ลงมาแล้วจ้ะทุกคน เยอะอยู่จ้ะ นี่จ้ะ โอ้โห หูช้างเลยจ้ะเนี่ย มือเดียวอิ่มจ้ะทุกคน ดูต้นนี้ ยันปลายจ้ะทุกคน มางวดที่แล้วแห้งคาต้น มางวดนี้ใหม่สดจ้ะ ดอกกำลังกินเลย อย่างนี้เลยไม่ต้องไปหั่นจ้ะ กินทั้งดอก เขามีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวนะจ๊ะ ไอ้ที่มันเกิดกับต้นพวงชมพูนะจ๊ะ หอม หอมบอกไม่ถูก โอ้ย หล่น ไหนอะ ยังไปไกลจ้ะ วันนี้อากาศครึ้มมาก นี่จ้ะ ทุ่ง อันนี้ก็ยังเป็นสนามเครื่องร่อนอยู่จ้ะ คนเข้าป่ามาไกลมากเลยจ้ะ เดี๋ยวจะไปป่านู่นนะ เดินไปนู่นเลยจ้ะทุกคน มาติดตามชมด้วยกันจ้ะ คลิปนี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอตัวไปก่อนจ้ะทุกคน เดี๋ยวคลิปจะยาวไปจ้ะ เนี่ยป่าทุ่งหญ้านี้ก็มีต้นไอ้ผักติ้วฝรั่งนะจ๊ะ แต่คนเข้าป่าไม่เก็บไปจ้ะ พอเก็บไปทีไรก็ไม่ได้แกงกินสักที ก็ได้แต่ต้มจืดจ้ะ ไม่ได้แกง ก็ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ FC ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ ใครชอบกินเห็ดก็เข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะทุกคน ที่ป่าถ้าเราเข้าไปมันก็มีจ้ะ แต่ว่าเราจะไปเจอเห็ดอะไร เห็ดหูหนูนี่หาง่ายมากจ้ะ อยู่กับต้นพวงชมพู ถ้าเป็นภาษาเยอรมันก็ฮูลุนแด้จ้ะ ก็ไปหาดูเอาจ้ะ คลิปนี้คนเข้าป่าก็ขอตัวไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า